สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุ้งหนิงมาชวนทุกคนกระชับก้นและสะโพกด้วยหกท่า หกนาทีกันนะคะ ป้าก็ไม่ได้เป็นโค้ชอะไร ท่าก็คงไม่สวยอะไร ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ผ่านไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะออกกำลังกายร่วมกันก็มาเลยค่ะ เริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ยืน ยืนกลางแยกขาประมาณไหล่เรานะคะ แล้วก็ย่อเข่านิดนึงเพื่อไม่ให้มันบาดเจ็บนะ แล้วเราก็ใช้หน้าท้องอะค่ะ พับ พับหน้าท้องเอวลงไปขนานกับพื้นนะคะ ทำไปสักสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ให้มันโดนนะคะ ค้างไว้ก็ได้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ใครไหวนะ อย่างน้อยก็ท่าละสิบครั้ง มันก็จะได้สะโพก ได้เอว ท่าที่สองนะคะ ยืนย่อเข่านิดนึงนะคะ เนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ใช้มืออีกด้านหนึ่งเสียบเลย ค่อมเข่ามานะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้วยเงี้ยค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มันจะได้ตึงแถวสะโพกค่ะ แปด เห็นไหมคะ ก็ลองกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านละสักสิบครั้ง ทำแบบนี้ค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าเราแบบ เออ ตึงๆที่สะโพกนะคะ ถ้าพวกนี้ทำบ่อยๆค่ะ เราก็จะได้สะโพกที่สวยงาม เอวที่เล็กคอดเป็น เอส ท่าที่สามนะคะ ก็ยืนกางขาแบบสควอชอะค่ะ แต่อย่าให้เข่ามันเลยปลายเท้านะ เนี่ย ใช้มืออีกด้านหนึ่ง บิดตัวใช้มืออีกด้านหนึ่งดันเข่าพร้อมบิดตัวแบบนี้ค่ะ พยายามใช้ส้นเท้าในการลงน้ำหนักนะคะ อย่าไปใช้เข่านะ สควอตนี่เขาก็ เอ่อ มันจะได้สะโพกเยอะค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ก็ใช้มืออย่างเงี้ย ใช้มือขวาดันไปด้านซ้าย ใช้มือซ้ายดันเนี่ย ช่วยดันกันแบบนี้ค่ะ ดัน ดันเข่าไป ท่าถัดไปนะคะ ยืนแยกขาประมาณลำตัว งอเข่าด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้เอาก้นชี้ไปข้างหลังเยอะๆ นี่ ชี้แบบเนี้ย นี่ ชี้ไปเยอะๆ ชี้พร้อมเอียงตัวไปอีกด้านที่เราย่อเข่าอะนะคะ มือยังไงก็ได้ค่ะ ปิดอกไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะจับไว้ที่เอวเพื่อจะได้ดูรู้สึกพับเอวลงไป เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะคะ ยืดก้นไปข้างหลังเยอะๆ ยืดก้นสะโพกไปข้างหลังเยอะๆค่ะ จะค้างท่าไว้ก็ได้นะคะ ท่าถัดไปนะคะ ท่านี้ก็นุ้งหนิงจะทำบ่อยค่ะ ยืนว่างๆก็เนี่ยค่ะ ยกขานะ ยกเข่าขึ้นเนี่ยระดับเอว บางคนถามว่าเจ็บเข่าไหม ก็ไม่เคยเจ็บนะคะ เพราะเราไม่ได้แบบกระแทกแรงเหมือนเต้นแอโรบิก ถ้ากระแทกกระแทกแรงๆแบบนั้นนะเข่าอาจจะมีปัญหา แต่นี้เรายกทั้งขาทั้งเข่าขึ้นไปอะค่ะ มันก็จะสมดุลได้สะโพกเห็นไหมคะ ตอนยกเราก็ได้สะโพกด้วย เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือท่าสควอตนั่นเองค่ะ สควอตนี่ก็คือการเอาลำตัวสะโพกลงไปที่พื้นแบบเยอะๆ แล้วแต่นะคะ ถ้าใครแรกๆอาจจะทำลงไปได้แค่สัก สี่สิบ องศา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าทำได้เยอะก็ลงไปเยอะๆ นี่ เห็นไหมคะ ลงได้อีกก็ลง เราใช้ส้นเท้านะคะ เป็นตัวรับน้ำหนัก ไม่ใช่เข่านะ ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ สะโพกหย่อนไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ส้นเท้าเดิน เข่าจะต้องไม่เลยปลายเท้านะคะ ท่าสควอต เนี่ยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ แค่หกท่าเองคงเป็นประโยชน์ทุกคนนะคะ
ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ